สวัสดีค่ะ Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ เมื่อเช้านี้เราก็ไปใน town นะคะ ไปซื้อรองเท้า ไปซื้อถุงน่อง ไปซื้อกระเป๋าหลายๆอย่างนะคะ เพื่อโซฟีจะเตรียมไปโรงเรียนพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้โรงเรียนเปิด School open tomorrow, new school for Sophie. <laughs> จบ เรามาคุยเรื่องอาหารเรานะคะ <laughs> ติบข้าวใหญ่กะข้าวเหลือตั้งแต่กินกับตาเทียนกับยายพลอยแล้วก็ใกล้สิเบิดเหลือส่ำนี้ล่ะ แม่บ้านเอาข้าวก่อนเพิ่นสิเมือแม่บ้านก็พาเพิ่นกินตำถั่วมั้งกับทอดไข่ทอดไก่เนาะ บาดนี้แม่บ้านก็เลยเฮ็ดนึ่งข้าวเหนียวมันเหลือแม่บ้านเลยเอาเข้าช่องฟรีซนะคะ ก็มาอุ่นกินอีก ตอนนี้เรากำลังย่างเนื้อนะคะ มาดูกัน เนื้อย่างเรานะคะ เดี๋ยว รู้สึกว่าจะชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ ชิ้นใหญ่จักหน่อยนะคะ เอาทางนี้ เอาทางนี้มันสินี่บ่ มันจะสุกไหมเนี่ย บ่เป็นหยังเนาะ เรากินแบบ medium rare นะคะ medium rare กินกับแจ่วขมนะคะ ของแม่บ้าน แม่บ้านมักกินแจ่วขม พ่อกับแม่เพิ่นเอามาให้หลายขวดอยู่นะคะ แจ่วขมเนี่ยแม่บ้านมักกินกับเนื้อ กับอันย่างเนื้อ แล้วก็ผักนะคะ อันนี้แต่ว่าสิเฮ็ดสลัดให้สามีนะคะ นี่นะคะ ผักแพรวที่บ้านนะคะ ผักแพรวภาษาอังกฤษนะ เขาว่าจั่งซี้ล่ะ เขาว่า Vietnam herb ว่าซั่น Vietnam herb ว่าเป็นของเวียดนามว่าซั่น Vietnam herb เนี่ย ผักแพรวแม่บ้านปลูกอยู่นี่นะคะ อันนี้ซื้อนะคะ แต่แม่บ้านก็มีสะระแหน่คือกัน อาหารเย็นของมื้อนี้พ่อบ้านเราสิกินสลัดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เอ้า นี่นะคะ beef salad ที่แม่บ้านเฮ็ดให้พ่อบ้านนะคะ อาหารเย็นนี้ beef salad กินกับ dressing เอานะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ คือสวรรค์บ้านนาเราเลยนะคะ ย่างเนื้อกับแจ่วนะคะ แจ่วขมแล้วก็ผักนะคะ นี่ก็ผักอันนี้นะคะ ที่ว่าบอกแม่ว่ากินคือผักกัน ผักกาดหินเฮา เขาเอิ้น rocket เนาะ บ่ได้พาตาเทียนกับยายพลอยกินลองเบิ่งอันเนี้ย หรือเพิ่นได้กินอยู่บ่ แม่บ้านก็บ่นี่ เพิ่นเคยซิมเบิ่งอยู่ตัวอยู่ในสลัด ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ สวรรค์บ้านนาเรากับข้าวเหนียวนะคะ นี่ข้าวเหนียวแม่บ้าน อันนี้ก็มีโทรทัศน์หน่อย อันนี้โทรทัศน์ <laughs> iPad อันใหญ่ๆนี่ไว้ถ้าเบิ่งวันนี้ แต่ว่านั่งเบิ่งไกลๆแม่บ้านนี่ค่อยเหลียวเห็น คันบ่ใส่แว่นตาก็บ่เห็นอันใหญ่ๆนี่ก็แล้วนะคะ มากินข้าวนำกันค่ะ นะคะรองเท้านักเรียนคู่ใหม่ของโซฟีนะคะที่เราได้วันนี้ แล้วก็กระเป๋าใบใหม่นะคะ ของไปโรงเรียนพรุ่งนี้โอเคอันนี้ชุดนักเรียนของโซฟีพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ที่เราไปได้ไท
That isn't a tie, by the way. That's tight. It just
tight tight tight, yeah, and skirt.
Don't undo it. Just show them.
Yeah, and right
And that's blazer.
and yeah, please. พรุ่งนี้รอดูนะคะ รอดู Wait, wait for tomorrow to see Sophie with new uniform. I gonna stop say excuse me.
Excuse me.
Yeah. พรุ่งนี้นะคะแม่บ้านก็จะไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนนะคะ วันแรก แล้วก็ดูก่อนนะคะ <laughs> ว่าที่นี้ทั้งอาทิตย์เราจะไปส่งได้ไหมนะคะ ว่าตอนเช้ารถจะติดหรือเปล่า Let's do wait for the traffic นะคะ รอดูการจราจรพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มาดูชุดนักเรียนใหม่ของโซฟีนะคะแมทธิวไปวันพุธค่ะ โซฟีไปพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้วันอังคาร สวัสดีค่ะ